โดยสบายดีพี่น้องเนาะ ค่ำมืดแล้วเนาะ เป็ดก็สิได้นื่งข้าวแล้วเนาะ มื้อนี้ค่ำแล้ว มื้อนี้นะเนาะ นึ่งค่ำเกินไปแล้วนะ จะนึ่งแต่ดนเนาะ ข้างหม้อนึ่งแล้วเนาะ ดังเตาถ่าน ดังถ่านเนาะ ฟืนก็มีอยู่หักบ่ทันได้แปร บ่ทันมีฟืนหลายเนาะ เมื่อก่อนก็ใช้เตาอยู่นี่แหละเนาะ ใช้เตาฟืนเมื่อก่อนเนาะ แล้วอันผู้ดีมีเตาแก๊สมาแล้วบ่ได้ใช้เนาะ แต่ก่อนก็ดังฟืนนั่นแหละ ดังอยู่นี่แหละ ประมาณนี้แหละเนาะ หยดน้ำใส่ก่อนเนาะ มันจังบ่ติดเนาะ ไม่กระด้ามกระล่างแล้วแหละ โอ้ย มื้อนี้มาเข้าหลายเกินไปพี่น้อง สงสัยมื้ออื่นจะได้อุ่นข้าวเย็นแล้วนี่นะเนาะ คนสี่คนห้ากับหลานเนาะ มาหลายกระดอกระเดีย เข้าหลายซ้ำสิกินพี่น้อง เพิ่นละกันหนึ่งไม้คนนะ นอนเนาะ กินบ่เมิดเนาะ เอิ้นบ่แม่นแต่คนได้เนาะ เอาเกลืออันนั้นพร้อม เกลืออันซองสหายพร้อมเนาะ ดำกับดีโดเนาะ บักดำกับดีโดเนาะ พอเลี้ยงหมาได้เขากินข้าวเหนียวได้ เออ โอเคนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ โอ้ย หุยเกลือเนาะ วันนี้สิตำบักหุ่งกินอีกเลยเดนี่นะ เบิ่งแอบเข้าเนาะ <laughs> มันอยู่นำมาโดนแล้วแอบเข้าอะไรนะ หลายปีแล้วนี่นะ แอบเข้าค่ำแอบเข้าคูนเนาะ <laughs> ฮ้อนฮ้อนเต็มแอบพี่น้อง โอ้ย ตะหลิวนี่ก็ลืมเก็บเนาะ ขอโทษขออภัย <laughs> เต็มแอบซ้ำสิกิน เราสิกินข้าวเหนียวฮ้อนๆกับกะปิบอกว่าถ้าก่อนสิตำบักฮุ่งสู่กิน <laughs> คนโอ้เป็ดก็กินประจำมักคือกันใส่กระเทียมพร้อมคุยเนาะโอ้ยน้ำลายแตกน้ำเราเบิ่งแหม กลืนน้ำลายว่าซ่าน <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยกะปิแล้วก็หมักเผ็ดนำเนาะแล้วแต่คนดอกมักเนาะ ใส่กระเทียมเนาะ อืมกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์บ้านๆบ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้อง บ่มีหยังยุ่งยากเนาะ อืม เด้เห็นบ่ พุ่นคักปานหยังเราเฮ็ดน่ะพูนโอ้กระเทียมนั่น คักๆๆๆๆอืม เอาสาวพอก่อนสิตำบักหุ่งละมาบัดนี้น่ะ เฮือนครัวก็สิมืดๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ้อเฮือนครัวเก่าตแต่ก่อนแฮ่งบ่บ่ได้เป็นแนวนี้เฮือนครัวดังฟืน อืม ข้าวปุ้น เราสิเอาไปกินอยู่นาซั่นดอก อืมบักถั่ว ว่าสิตำอยู่นาบ่ทันตำก็ตำอยู่นี่แหละ เตรียมสัมภาระไปเนาะไปทุ่งนา <laughs> อืมบักเผ็ด เจ็บท้องแท้ๆใส่หลาย <laughs> เอาออกแน่ก่อน ย้านเราสิกินเผ็ดบ่ได้ อืม กะปิกะเปอะหยังก็ห่อไปแล้วก็นี่ กะปิใส่เนาะ กะปูก็ตำใส่แล้วแหละ ตำใส่เลย เตรียมไปนานี่ อืม มะละกอบักฮุ่งเหิมบักฮุ่งเหิม ถ่ายลืมใส่แป้งนัว ว่าสิบ่ใส่น้ำตาลดอกบักฮุ่งเหิมละ แป้งนัวใส่ บักฮุ่งมันเหิมแล้วนะมันหวานแล้วนะ บ่อยากกินหวานหลาย แบ่งตำบักหุ่งให้แม่หลายบ่ให้แม่ส่ำนี้บ่ อืมเข้ามาเนาะ พอบ่ส่ำนี้แม่
พอแล้ว
พอแล้วเนาะบ่หมดดอกเนาะฮะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเนาะ บ้านๆบ้านๆแอบเข้ากับผู้น่ะเป็นแอบบักใหญ่นี่ อืม อืม มามากินนำกันมากินนำกันแซ่บๆนำกัน อืม อืม กินแบบบ้านๆแบบนี้แหละแซ่บข้าวฮ้อนๆตำบักหุ่ง อือหือ อืม อืม ผักกับก็บ่ทัน อืม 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 มื้อค่ำเนาะมันมืดแน่พี่น้องก็เลย บ่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าซ้ำเนาะ เห็นแต่การกินนี่แหละเนาะ อืม แซ่บๆแบบบ้านๆพี่น้อง กินสองไอ้น้องอันนั้นแบ่งให้แม่ละ นั่นน่ะป้าคำว่าไงๆพุ่น อืม